แต่ก็น็อก2 สู้ 1โอกาสที่จะชนะของโจก็เท่ากับศูนย์นั่นแหละ ในขณะเดียวกันนั้นริต้าก็ไปพบว่าต้นไม้ที่รดด้วยน้ำตาเริ่มงอกออกมาแล้ว รีบโต ระหว่างนั้นเธอก็เห็นว่าต้นไม้พืชไร่ได้งอก
เกิดไหวปะเนี่ย
และลำ กว่าที่เจอตัวประธานาธิบดี แต่เขาเนี่ยก็ดันไม่เชื่อในสิ่ง และในสนามตอนนี้โจได้แต่พยายามไม่งั้นถูกทับตาย แต่ทันใดนั้นโจก็ได้ใช้ความฉลาดมากกว่า ใช้น้ำหนักก้อนเพื่อดึงตัวเองออกมาจากรถและใช้รถของตัวเองไปก็ทำให้รถของรถ ชนกับระเบิดยักษ์ผู้ที่มาชมการแข่ง ก็ไม่กล้าเชื่อกับสิ่งที่เห็นเมื่อโจคิดว่าชนะแล้ว
เออ โลคู่เลยโลคู่เลย
ปีศาจ มาใช้ อาเชียเนี่ยสะใจมากๆทีนี้ริต้าก็ได้ยัดเงินให้กับตากล้อง
เกิดสู้ๆไว้
บอกให้เดินทางไปที่ไร่พืชแล้วทำการถ่ายทอดพวกต้นไม้ขึ้นไปบนจอเวทีสนามแต่พอไอ้ตากล้องที่ไร่แล้วเนี่ย
โอ้ เกิดไม่สู้เลยเหรอวะ
จะต้องการ และได้พบกับปีโต้ขณะที่กำลังทะเลาะกัน ปีโต้ก็ได้ปล่อยแอร์ตากล้องไป ทำให้ตกลงไปที่พื้นดินอย่างหายโดนพวกต้นไม้ริต้าเอาภาพนี้มาฉายขึ้นไปบนจอเวทีให้ทุกคนต้องตื่นตาไปปัญหาทางเกษตรกรรมของเขาท้ายมีทางออกและในช่วงเวลาที่อันตรายนั้นประธานาธิบดีก็ได้ออกมาชีวิตโจไว้และประกาศไว้ว่าโจไม่มีโทษอีกต่อไป ต่อมาปีโต้ก็ได้พาพวกเขาไปหา แมชชีนแต่สรุปว่าคือเครื่องเล่นในส่วน เรื่องย้อนเวลากลับไปได้ มีอยู่ และภาพก็ตัดมาฉากสุดท้ายโจได้ขึ้นไปเป็น บดีเขาได้นำพาประเทศไปใน ดีขึ้นและมีกับรีต้าตั้งคนและใน ก็จะกลายเป็น
ดูมันดีวะ
ในโลกด้วย
ไอ้เหี้ยจะรั่วอีสัส
อ้าวถอยวิ่งเร็วจังอะน่าอยู่ซ้ายมั้ง
แบงค์กันหนึ่ง
แบงค์ตัวคนแบงค์ ไปดิวะอย่าหยุดดิวะ
เป็นเหี้ยอะไรยิงหัวกู
แบงค์กระทักเลย ทูแบงค์วันช็อต
สองตัวเลย แบงค์สองตัวเลย
วันมอแบงค์วันมอแบงค์ ทูแบงค์ last two bank สวย มันจะเอ็ดเฮ้ย ไปก็บีช็อตดีวะ บีช็อตบีช็อต
เอ้าไอ้เหี้ย เกือบแตกกูเหี้ยเดี๋ยวเป็นหก
toxic มั้ง
เอ้าเหี้ย
short short เกิดโอ้ ใครเขาปล่อยนัวมา short วะ
เหี้ย กูจะตายสองรอบวันนี้
อ้าวทำเอาเฉย
Hello, hello, fuck you all.
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันด่าเกิดไหมอะ ทีมเรามันด่าเกิดไหมวะ
ใครวะ
ไปรัด B long ไปแต่กู smoke ปิดทางออก แฟดก้อนหนึ่งพอ ไฟ toxic ด้วยมันรอบนี้น่าจะซื้อนะ เดี๋ยวรัด B long น่าจะโล่งอยู่ ซื้อ M4 แต่มันไม่มี smoke ถ้ามันจะซื้อ M4 ไปจ่อทางออก B long ไว้อะไป รอหน้าท่อ smoke แล้วค่อยไปจ่อ ถือปืนพอไม่ต้องถืออะไรพวกมึงอะถือปืนอย่างเดียวเลย ถือมีดไปก่อน พอถึงหน้าท่อแล้วถือปืนเลย easy
ข้อไหน
B long อะ ไปอยู่ตรงปากไอ้มังกรไว้ ไป smoke ปิดทางออกมันจะแบบ เล่นยากกับตำรวจอะ วิ่งไปเลย อย่าเพิ่งไปนะไปจ่อไว้ก่อนจ่อไว้ก่อนกูจะไฟ toxic ก่อน เอาเพื่อนไปรอ เพื่อนเราใจร้อนเกินไปเลย ควันจะเละ เฮ้ยควันเหรอวิ่งส่วนใครวิ่งส่วนใคร short ตัวไอ้ B long ตัว
ไอ้เหี้ยอะไรนี่
เดี๋ยวเป็นก่อน
Heaven Heaven
เอ้านึกว่ายังเก็บไม่ติด
<laughs> เหี้ยดังวะเนี่ย
คุณดอบได้นะ พี่นูกูวิ่งสวนตำรวจ กูลืมสโมกว่ะ ยืนไปช็อตไปก็ได้ปะ ไอออฟเลยเหรอ
จับเพื่อนเข้ามาแล้ว
คอนเนคตัวคอนเนคตัว กูไฟด็อกซิกให้
โอ้ เหี้ย
เฮ้ย น้ำเฮเว่น2น้ำ1เหรอสโมกแหว่ง ไปเฮเว่น
โอ้
เฮเว่นเฮเว่นท่านเลย
ยิงโดนได้เดียว
สโมกแหว่ง เขินจัง
Hello, hello, why you all no talk? Fuck you all no talk. No mind don't play CSGO. Fuck you all.
นี่เราชนะ4-0เพื่อนเรายังร้อนอยู่นะ
Fuck.
ไปแล้ววะ ใจเย็น ไอ้เกิด AP ทำไมไอ้เกิด ABC ตัว เดี๋ยวไฟอันนี้ให้ในน้ำไอ้ท็อกซิก
ไม่น่าจะ
ติดอะไรวะ ตรงไหนตรงไหนยิงอ่ะ
อ่า อันแรกอ่ะ ชั้นแรกชั้นหนึ่ง
ABC ABC
เว้น
ABC 2เลยช่วย ABC เฮ้ยโนปอนยิงเลย เอออีกตัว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  เดียวกันเลย ไหนตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงเมื่อกี้แหละตรงเมื่อกี้เออ เพื่อนหนีนะ มึงเล็งอะไรวะ heaven กับตรงนั้นอ่ะเอาตรงนั้นก่อนเออตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อน heaven ไม่เช็คหรอก
ฮัลโหลพ่อ
heaven ไม่หันมาเช็คหรอกนี่ไง
อะไรนะ โอ้พ่อกูก็โทรตามอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยเคเว้ยเพื่อนสวยอ่ะ อ่ะ ยิงไม่ตายเฉย หุ่นไม่แจก1คิวกันด้วยโหเขินจัง เบื่อบีละไปบ้างดีกว่ากู เอาเล็กมา กูจะเล็งเผื่อมันนั่งพีคโหเดินยิงพีคหัวกูแตกคอนเนคเจ็บ คอนเนคเตอร์โลทูคอนเนคเตอร์ ทูคอนเนคเลยโลตัวนึง โดดไปเลยไปยิงมันในโนปอนอย่าให้มันมาเก็บปืน เฮ้ยโดดจริงๆว่ะมันอยู่ในนั้นแหละสองตัวเลย
ยิงดิเหี้ย
วันโมอีกตัวเจ็บ อีกตัวคอนเนคเตอร์ ไปไปไล่ไป
Toilet.
อะไรกันคอนเนคอีกตัว
Toilet outside.
ไอตัวดีเกิลเจ็บอะ เดี๋ยวว่าคอนเนคยังอยู่ไอเกอร์คอนเนคยังอยู่เอา มันยังอยู่มันอยู่ฝั่งมึงเนี่ย ไอปอนเช็คดีๆข้างหลังมึงข้างหลังมึง อะไร เป็นไรแล้ววะ ตัวดีเกิลกูอะ ออก B short ไปแล้วหรอ น่าอยู่ B short แล้วนั้นมันเจ็บอะมันยังไม่ตายเลยอะ
ยิงไว ไม่ใช่มันจะเขาบีกันเลย
ไป B ไปนั่นแหละไป
เออไปเอได้ปะ
ย่องไปย่องไป A นั่นแหละ เช็คดีๆเช็คซ้ายเช็คขวาดีๆ เฮ้ยมันสมมติวะมันสมมติห้องน้ำวะ ปืนในโนปอนซูมซัดมันได้นะ ว่ามันอยู่ชิดซ้ายสักที่นั่นแหละ ถ้าไม่มีก็ คือ A มันมีเช็คไม่กี่ที่อะ แล้วมันโดดดูเหรอ ทัก โนปอนไม่มากับเพื่อนวะ เออตัวโลกูแตกโหเดินมายันนี่ กันได้แล้วเนี่ยงั้นเราอยู่ short ไว้ไอ้โนปอนเออกลับเลยกลับไปอยู่ข้างหลังกลับไปอยู่ short เลย ถังขยะมาแตก ถังขยะถังขยะถังขยะ
ถังขยะไหนวะ
ถังขยะกับข้างล่างคู่เลยหลังคู่เลย โอ้ข้างหลังคู่เลยเออตรงเนี้ยคู่เลย
เนี่ยเหรอ
ตัวนึงแอบเลยแอบแอบแอบอีกตัวนึงมันเพิ่งมา โอ้เหี้ยโลกเดียว น่ากลัวจังวะถอยเลยไปอยู่
เออ
short ไว้โดดไปโดดไปหนีถือมีดหนีหนี โอ้ มาแล้วมาแล้วแอบแอบแอบมึง plant ตรงไหนจำได้ปะเนี่ย มึงรอมันกู้แอบไว้แอบไว้แอบไว้แอบโอ้ my god
เรียบร้อยเลย
โอ้ my god เล่นน่ากลัวจังวะ คือมึงเห็นจุดที่มึง plant ไหมคือมึงอยู่ตรงนี้ไว้อะแซนด์วิชอะ
รู้จำได้
ไอ้เหี้ยแล้วถ้าเกิดมันเก็บเอามายิงโป้งก็จะเป็นอีกเรื่องนึง คือมึงแอบมึงถือมีดแวบๆไปมันยังไงก็ยิงไม่ทันอะ ถ้ามึงโผล่รอบแรกๆอะ ดีนะทีมนู้นมันเด็กน้อย คือมึงไม่ต้องมึงถือมีดก็ชนะได้ไม่ต้องยิงอะจริงๆ
Any opera?
ไปไหนหรอ เฮ้ยแซนด์วิชห้องน้ำตอนเล็ต โอ้ยแซนด์วิช เอาแล้วเหรอ เฮ้ยกูจะไฟตัวเอง เอ้าเดี๋ยว <laughs> กูสาห์ลงทุนเหยียบไฟตัวเอง แต่อ่ะ one shot one one แบงค์ one shot แบงค์กระทักแบงค์กระทัก แต่รับมันเลยเอ้ย
เอ๊ะ โอเค โอเค สวยงามสัตว์อะ แบบสวยจริง
กูยิงไป49ด้วยอ่ะ เหลือ11ไป B short เดียวกูไม่ไหวละ มันไม่ดัน B short อะถ้ามันดันหน้าแตก เอาเพื่อนเพื่อนจนกันเหรอไอ้ smoke heaven connect
Hey, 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 hey.
B สองเลย
下了水干那里。
โอ้ยเฮียไม่
Bomb drop, bomb drop.
ว่าระเบิด
smoke heaven ไปแล้วอะ ไปดีวะ
เฮ้ย อยู่น้ำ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 
เพื่อนอะ ไอ้เกิด AFK อีกแล้ว คือเนี่ยถ้ามึงอยาก เขาเรียกอะไรดูเดือดอะต้องสายเดินยิงเดียว ไม่ได้เดินยิงแบบนั้นเดินแล้วหยุดยิง connect ตัว แตกลายตัว connect
ใช่ใช่
แตกละอาจจะมีอีกตัวก็ได้นะ smoke กูจองนะเพื่อน ยังไม่เอาเดี๋ยว จำไม่ได้มันปาตรงไหนอะ ปามั่ว น้ำอะไรดีกูจะไฟแบงค์อะ ไปสายตัว
เฮียไปเจ็บตรงนี้ ไอ้เหี้ย มีใกล้ตัวหนึ่งเฮ้ยรออีกตัวหนึ่ง
ลองตัว
Voilà.
โอ้ทามี่ ซ้ายขวาเลย แบงค์ตัวเอ้ยทักตัว โอ้พอกูจะเดินยัดมันพีคเฉยไอ้หวานี่
โอ้ ยิงไป92
รัด B short ไปพกเกาะแม็กเทนอะไรก็ได้วิ่งเลยวิ่ง B step เดียวเลยแบบไม่ต้องหยุดอะ ถ้ามันมาก็ยิงเดินยิงห้ามหยุดเข้า B short เข้า B site เลยไอ้ปอนเนี่ยมึงลองทำดู ถือปืนตอน พ้นท่อ B short อะ มันอยู่แน่กูแฟดให้ กูวิ่งไปด้วย
ลองอ่ะ
B short ดีวะเฮ้ย วิ่งเลยวิ่งเลย ไปละเอาเลย
อยู่น้ำยัด น้ำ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 
water water ไปได้หน่อย
โอ้ไม่ตาย
Only one beach water
ก็เจ็บอ่ะออเดอร์
กูสาววิ่งแรงมาทีมกูไปไหนหมด
แล้วไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยตาบอดนี่เหรอ
Same.
No, you can do it. That's all you can buy. Just try it. อะไรวะกูบอกรัด B short โหสุดท้ายกูมาคนแรกเฉยกูงงเลยอะไรวะ เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยเกือบโดน smoke ตาย <laughs> กูจะฮามากถ้าเพื่อนโดน smoke ตาย ไอตัวนั้นกูยิงเต็มร้อยด้วยอะ
ไป
รัดห้องน้ำเดี๋ยวเอาคอนเทนต์ รถแรงครับรถแรงรถแฟนวืด ไปลองวะ น่าทักตัว
โอ้โห
Truck truck last truck ใครโยนปืนนี้ทิ้งวะ
แบบกู
อ่ะ ปืนเหลือ ไม่ชอบดันในรองอ่ะเมื่อกี้แม่งไฟอย่างไกล ไปห้องน้ำไปก้อนหนึ่งไปเผื่อมันอยู่ สโมคเข้าอะไรวะ หน้าสายตัว
เอ้าไอ้เหี้ยมองไม่เห็น เดี๋ยว
เกต
มันทะลุด้วยเหรอ
รู้ดีวะ <laughs> ตัวหนึ่งด้วยวะ ดักแอร์กูปะเนี่ย ใครก็จนอีกแล้ววะ
อย่างอยู่ คิดว่าจะซื้อออฟสักหน่อยว่ามัน ตังค์ไม่พอเลย
<laughs> นายมิดเฉย นี่รู้ไม่สู้แล้วหรอ เอ้าคุณนึกมันจะมีจริงๆภาษาไม่ยิง มาเด็ก เดินแตก อีกตัว ตอนนี้ วิ่งเอ็นหน่อยดิกูจะแฟดให้ไอ้ปอนไปทำอะไรให้บอมดับให้ เอาบอมมา น่าไอ้ลองตัวหนึ่ง
这边感觉累累的
มาสมองกู
啊，看人的肉。
ดูหลัง แล้วมาเข้าหลังเนี่ย
สมองกูแม่ง
啊，没有啊。
แพนเลย แพนเลยเฮ้ยแพนทำไมตรงนั้นนะเชียร์ใช่ไหม
เพราะว่าขับตัวนี้
หลังมาต้นห้องน้ำห้องน้ำตัว น่าจะหลังอีกตัวห้องน้ำอีกตัวแซนด์วิช ระวังไอ้ลองนั้นนะ ระวังไอ้ลองนะ เฮ้ยเกิดเขาอ่ะ
เล่นโชว์
Connect มา connect มามันจะ peek มันเอาแน่มันเอาแน่ ไม่ connect เนี่ยกลับไปแล้วเหรอเร็วจัง
อยู่ short อยู่ short อยู่ short
Outside.
ตอนนี้กูตัวแตกแน่เลยหายเกิดแตก โอ้ย บาเซียว หลังมาหลังมา
โอ้
I shot.
ลาเซเชียว ไอ้เหี้ยดีกันอยู่ไม่ได้ กูเดาไว้หมดเลยเอาช็อตมาจริงด้วย ชื่ออะไรหุ่นยิงไม่โดนเลย อะไรดีเกิลอะไรวะเนี่ย ไม่อย่าทำจีจีทีมนู้น มันเดินคอนเน็กอย่างชิวเลยอะไรวะ ไม่ชอบเลย มีแฟตสองก้อน ไม่มิดรัด เอ้ย
Is rush.
เฮ้ยเกการมาอยู่ที่อีกตัวอีกตัวสุดท้ายก็มิด
เปิด
แล้วก็มิดแต่กูจะมันลัสมิด เอามันเพื่อนอย่าไปกลัว ไปฟังไอ้เกิร์เหรอ อยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ย เอามันดีวะ นึกว่าจะตายหมด
โอ้โหเหี้ยกูยิงรวมไปประมาณ3 4 300 400จะโลกู
รีบจบหน่อยไหม เกมไป ไม่เล่นออฟเลยอะตอนเนี้ย อะไรวะ ไปบีดีวะคือกูจะมาหาข่าวเอให้อะเนี่ยคือมันบีมันแบบ แป๊บเดียวก็มาแล้วอะ
Hello, fuck you up.
ทรีเวนในลองไอ้ลองคาเบ ไปลองสามตัวเลยเวนอะ ถอยแล้วใครจะอยู่ก็อยู่กูกลับ นัดเดียวพอฟังเสียงไว้ ฉันนึกว่าคนบูท เอ้ยมันมาแต่มันถอยวะแค่ connector กลับ B ปะเนี่ย เฮ้แผนวะ ว้าว was right
Two.
เอ้ยมาบีมาบี What?
เหี้ยอย่างไว
อ้าวโดนเฉย
อยู่ลองอะอยู่ลอง อยู่ลองตัวอยู่ลองตัว
สองเลย สองเลยหลังเสาสองเลย เอาโดนเฉย เล็งมั่วๆโดนสองตัวเลยอะไรวะ งงวะ อ้าวก็จะแตกแล้ว ไปลุย connect ดีปะเราสามคน go connect ดีวะ ว่ามันต้องมาปะไป B เลย go connector เดี๋ยว เอามันดีวะ ลองปล่อยให้เพื่อนเล่นไปวะแล้วมันจะเซอร์ไพรส์ว่าเรามาสามคนไหมถ้าเพื่อนตายเนี่ยมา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 เอาเพื่อนมันเพื่อนสู้สู้สู้ ไป B เราไป B ไป B
โอ้ยเหี้ยไม่เตะ
Hey, below, below. Last below, last below.
แต่แล้วไม่เกิดแฟนสูงใช่ไหม มีมันมีมัน ไหนวะ เฮ้ยโฟใครอะเก็บได้
Hey, someone drop. Oh, thank you, thank you.
โอ้ยจริงจริงจริง
เป็นคนดีของสังคมว่ะ
ไอ้ ไปแม่ง
ทำไมอ่ะโอ้โหเจ้าบ้าอะไรกู
Incendiary out. Flashbang. Throwing flashbang.
ช็อตแน่ แฟนหน้าเพื่อนดีกว่าโทษ
Incendiary.
connector เยอะมาก connector เยอะมาก connector เยอะมาก
Laying down smoke.
แตก แตกเฮียยิงไม่ได้ เฮียกูสะใจนิ่งนึกว่ามันจะวิ่งยัดยัดด้วยทักสองเลย รอไป สุดท้ายน่าจะทัก หรือเปล่า ถังขยะ
เหี้ย
อย่าบอกกูด้วยกูเลยกูเลยอ้าว
Bang, bang, bang.
มันเอากูไป ให้มันเอากูไปมีมัน
Bang, bang, bang.
เรามัน อะไรวะยิงเอาไม่โดน เนี่ยพอตั้งใจขยับช้าๆมันแบบ อะไรวะ
พูดเปิดอะไรเนี่ย
เพื่อนไม่ดอกกูด้วยอ่ะ เราจัง ไอ้เกิดดอกเอามาดีเกิด อ่ะ อะไรอ่ะยังไม่ได้เล่นเอาเลย อะไรวะ ไอ้ไง งอน บวกเยอะอยู่นะเนี่ย